สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นนะคะ และวันนี้นุ่นมีรถนะคะ เข้าใหม่มารีวิวให้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นมาพร้อมกับรถยอดฮิตยอดขายดีอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวรถสีขาวคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Corolla Altis นั่นเองนะคะสำหรับตัวรถคันนี้เนี่ยเป็นตัวรถรุ่น 1.8 ตัว V Navigator นะคะ ปี 2018 ตั้งขายอยู่ที่ 579,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าที่ประวัติเครดิตปกติไม่มีล่าช้าไม่มีแบ็คลิสต์นะคะ ออกรถ0 บาทกันไปเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพออกได้จริงนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้ ซึ่งก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ นุ่นก็รบกวนนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะคะ แล้วก็ ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแล้วก็รับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองนะคะมาเรามาเริ่มดูกันตั้งแต่ด้านหน้าของตัวรถคันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Corolla Altis นะคะ เป็นรถปี 2018 นะคะ กระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นแบบนี้เลย มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์ Toyota อยู่ตรงกลางนะคะสำหรับ Toyota เองนะ อะไหล่ไม่จุกจิกดูแลรักษาง่าย และที่สำคัญมีศูนย์ให้บริการอยู่ทั่วประเทศเลย มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียนนะคะ 6กไก่ฮนฮูกนะคะ 4229 กรุงเทพมหานคร อันนี้ก็จะได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนป้ายใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะ มาพร้อมกับกันชนด้านล่างนะคะ ที่เป็นในลักษณะของ piano black สีดำแบบนี้นั่นเองเนาะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้าของเขานะคะ จะได้เป็นชุดโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในชุดโคมไฟ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟ Daytime Running Light นะคะ ที่เป็นหลอด LED เรียงกันแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาด้านล่างก็จะเจอในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ที่มีการติดตั้งจากโรงงานมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตัวนี้นะคะก็ใช้งานได้เป็นปกติเลยเนาะ ถัดมาเรามาดูในส่วนของตัวล้อกันนะคะสำหรับล้อนะคะของตัว 1.8V นะคะ จะได้เป็นล้อแม็ก two-tone ปัดหน้าเงาแบบนี้เลยนะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ตัวนี้ได้เป็นขนาด 16 นิ้วนะคะ เป็นล้อแม็ก 5 รูของ Toyota นั่นเอง ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ว่าของแท้ที่มาจากโรงงานเองเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็ทนทานเป็นอย่างมากเลย สามารถรองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลย สำหรับตัวยางนะคะคันนี้เนี่ยได้ยางสัปดาห์ที่ 36 ปี 2021 นะคะ ได้ยาง Bridgestone ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นยางแบรนด์อันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะคะ ค่อนข้างดีเลยสำหรับตัวซุ้มล้อเองนะคะน็อตกริปทุกตัวอยู่ครบเลย โครงสร้าง body เดิมทั้งคันเลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านแก้มของตัวรถนะคะ ก็จะมีตัวอักษรโครเมียม ติดไว้ที่ด้านแก้มของตัวรถจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นั่นเองนะคะสำหรับตัวรถคันนี้เนี่ยจะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นพับหูกระจกด้วยระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็การปรับกระจกก็เป็นระบบไฟฟ้าควบคุมจากแผงวงจรภายในตัวรถนั่นเอง สำหรับฝาครอบของกระจกมองข้างจะได้เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็จะมีการตกแต่งไฟเลี้ยวมาที่หูของกระจกมองข้างนั่นเอง ตัวรถคันนี้นะคะมีการติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยรอบคันนะคะ ขนาดความหนาของฟิล์มกำลังดีนะคะ ไม่หนาและไม่บางจนเกินไป แล้วก็ตัวกระจกทุกบานนะคะ เห็นไหมจะมีในส่วนของสัญลักษณ์โตโยต้าแบบนี้นะคะ เพื่อบ่งบอกว่ากระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนมาก่อนเลย มาพร้อมกับสัญญาณกันขโมยที่ติดตั้งมาจากโรงงานเช่นเดียวกัน สำหรับมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ จะได้เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมเล็กๆแบบนี้ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Altis คันนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นระบบเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลย เชื้อเพลิงที่ใช้จะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 E20 รองรับ E85 ด้วยนะคะ และด้วยกับสีของตัวรถนะคะ เป็นสีขาวมุกนะคะ สีเดิมไม่เคยมีการเปลี่ยนสีกับสีแต่อย่างใดเลยนะคะมาต่อกันที่ไฟด้านท้ายนะคะสำหรับไฟท้ายนะคะ จะได้เป็นไฟท้ายที่เป็นหลอด LED เรียงกันในชุดโคมไฟเลยนะคะ มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว และไฟถอยอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกัน แล้วก็มีการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมในชุดโคมไฟแบบนี้เลย มีการเชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้างนะคะ ด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายที่ทำมาจากวัสดุโครเมียมด้วยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของโลโก้แบรนด์หลักอยู่ตรงกลาง ซึ่งเป็นแบรนด์ของ Toyota นะคะถัดมาใกล้ๆกันก็จะมีตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านท้ายจะเป็นในส่วนรุ่นของตัวรถคันนี้นะคะ นั่นก็คือ Corolla Altis นั่นเอง ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นรุ่นย่อยของเขานั่นก็คือ 1.8 ตัว V นะคะ สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ จะมีในส่วนของกล้องมองหลังนะคะ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้เป็นปกติเลย เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านท้ายก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้ถึง 2 จุดเลยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีเลยนะคะ เวลาเราถอยหลังใกล้คนวัตถุหรือว่าสิ่งของเซ็นเซอร์ตัวนี้นะคะ ก็จะทำการเตือนให้เราระวัง แล้วก็ทำการหยุดนั่นเองนะคะสำหรับกระจกบานด้านท้ายนะคะ มีการติดตั้งฟิล์ม ติดตั้งตัวไล่ฝ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ในชุดโคมไฟด้วยนะคะ และเดี๋ยวต่อมานุชจะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้นะคะ ซึ่งสามารถกดค้างที่กุญแจรีโมทได้เลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้เนี่ยมีกุญแจรีโมทมาให้ถึง 2 ดอกเลยนะคะ มาพร้อมกับกุญแจสำรองเลยนะคะ ก็พอเปิดมานะคะ ด้วยกับ Altis เองเนี่ยเป็นรถที่มี body ภายในกว้างนะคะ เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเป็นอย่างมากเลยนะคะ ใครที่ชอบเดินทางไกลๆสัมภาระเยอะๆนะ Altis เป็นรถเก๋งแบรนด์หลักที่นุ่นนี้แนะนำเป็นอย่างมากเลยนะคะ พอเปิดมาด้านล่างเราก็จะเจอในส่วนของยางอะไหล่สำรองถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ควรมีไว้ติดรถนะคะ ไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินนั่นเองสำหรับตัวโครงสร้างด้านล่างเองนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวนะคะ สีเดิม สีเสมอกันทั้งหมดนะคะ เม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบเลยนะคะ โครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานทั้งสองข้างเลยนะคะ ฝั่งนี้รอยซีลทางมะพร้าวก็สีเสมอกันทั้งหมด อันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องจมน้ำหรือน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะคะ เราไม่นำมาขายอย่างแน่นอนนะคะ สบายใจได้เลย และที่สำคัญไม่ใช่รถแท็กซี่ด้วยนะคะ สำหรับน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ เป็นสีขาวสีเดิมเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับนะคะ ให้ดูกันชัดๆใกล้ๆเลยทั้งสองข้างนะคะ ซึ่งเป็นตัวยืนยันและบ่งบอกได้ว่าฝากระโปรงด้านท้ายไม่เคยโดนชนนะคะ ไม่เคยถอดเปลี่ยนหรือว่าไปทำสี สามารถใช้เล็บจิกซีลยางด้านท้ายลงสภาพดีนะคะ ยังนิ่มอยู่เลยนะ อันนี้ก็คือไม่ได้ทำสีมาอย่างแน่นอนเนาะตัวโครงสร้างรายละเอียดด้านล่างนะคะ เห็นไหมเม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบโครงสร้างเดิมนะคะ แม้กระทั่งขอบยางห้องเก็บสัมภาระเองก็ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ อันนี้เดินนุ่นพาเดินดูรอบตัวรถแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของออปชันภายในตัวรถกัน แล้วก็ที่มือเปิดประตูด้านนอกนะคะ ด้วยกับคันนี้เนี่ยเป็นกุญแจ smart keyless นะคะ ก็สามารถใช้นิ้วนะคะ สัมผัสไปที่2ขีดตรงนี้ได้เลยก็จะทำการล็อกแล้วก็ปลดล็อกผ่านปุ่มตรงนี้นะคะ ก็ใครที่มีตัวนี้อยู่หรือว่ากำลังตามหาก็จะทราบดีอยู่แล้วนะคะ ด้วยกับออปชันค่อนข้างจัดหนักจัดเต็มเลยสำหรับแผงประตูด้านในก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ ด้ามจับด้านในนะคะ จะเป็นเมทัลลิกสีเทานะคะ แล้วก็มือเปิดประตูด้านในเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ทนทาน มาพร้อมกับตัวล็อกกระจกนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้าทั้ง 4 บาน แต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่นั่นเอง ด้านล่างก็จะมีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำให้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่ภายในนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นช่องแอร์ของเขานะคะ จะเป็นในลักษณะของทรงกลมแบบนี้เลย ก็คือปรับได้ทั้งหมด 360 องศาเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้พับหูกระจกด้วยระบบไฟฟ้า ปรับกระจกก็ด้วยระบบไฟฟ้า มาพร้อมกับปุ่มสตาร์ทนะคะ กุญแจรีโมทนะคะ เพียงแค่มีกุญแจภายในรัศมีของเขาก็เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยเนาะ สำหรับพวงมาลัยนะคะ จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ออปชันจัดหนักจัดเต็มมากเลยนะคะ สามารถรับสายวางสายนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมด ควบคุมจากตัวพวงมาลัยได้เลยนะคะ มาพร้อมกับ Cruise Control ด้วยนะคะ จะอยู่ที่ใกล้ๆกับตัวพวงมาลัยด้วยนะคะ และเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็จะมีในส่วนของ Paddle Shift ด้วยนะคะ เห็นไหม มีให้ทั้งสองข้างเลยนะคะอันนู้นจะให้ดูในส่วนของตัวเลขไมล์ของเขานะคะ นี่เดี๋ยวเรารอเลขไมล์กันสักครู่นะ เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นหน้าปัดเรือนไมล์ของเขานะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 87,474 กิโลนะคะ ก็เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริง ๆนะคะ ไม่เขียวไม่กอไมล์มาอย่างแน่นอนนะคะ นะต่อมานะคะ เดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูในส่วนของตัวคอนโซลตรงกลางนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนี่ ให้ดูกันใกล้ๆเลย แล้วก็ตัวนี้ของเขาเนี่ยจะเชื่อมต่อกับตัวพวงมาลัยด้วยนะคะ ก็เรากดปุ่มลดเสียงได้เลยนะคะ มันก็จะไปที่เชื่อมต่อกับตัวจอสัมผัสนะคะสำหรับตัวเครื่องเสียงเองนะคะ จะได้เป็นจอสัมผัสทัชสกรีนเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ก็ใช้งานได้เป็นปกตินะคะแอร์เย็นเพลงเพราะเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Navigator ด้วยนะคะสำหรับตัว Altis ตัวท็อปคันนี้เนาะแล้วก็เวลาเราถอยหลังนะคะ ก็จะมีกล้องถอยที่ขึ้นบนหน้าจอนะคะ ก็จะเป็นกล้องถอยแบบเรียลไทม์เลยนะคะ เราสามารถ ปรับได้นะคะนี่เห็นไหมดูได้ทั้งหมดเลยเนาะ ถัดมาในส่วนของระบบแอร์จะเป็นแบบออโต้นะคะ ปรับความแรงความเย็นอัตโนมัติ หรือว่าไม่ทันใจเราก็ปรับได้ตามใจชอบเลยนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันไดแบบนี้นะคะ ถัดมาในส่วนของตัวเบาะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ซึ่งจะเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้านะคะ นี่เห็นไหมปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะโอ้โหออปชั่นจัดเต็มมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีแอร์แบ็กให้ถึง 7 ลูกเลยนะคะ มาต่อกันในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ นั่ง 3 คนได้แบบสบายๆเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยเขาก็มีสาย belt ให้ถึง 3 เส้น แปลว่าออกแบบมาคำนึงผู้โดยสารเพียงแค่ 3 ท่านเท่านั้นนะคะด้านล่างมีแผ่นยางรองเท้าให้ครบทุกจุดเลย แล้วก็ตรงกลางจะมีในส่วนของช่องจ่ายไฟให้ด้วยนะคะ ก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นี่ตรงนี้สามารถดึงออกมาได้นะคะ ก็จะเป็นพนักวางแขนหรือว่าจะเป็นช่องวางแก้วน้ำก็ได้นะคะมา ไปต่อกันในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะคะ แล้วก็เครื่องยนต์นะคะของตัวรถคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ แล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยว่ารถเข้าใหม่ก่อนล้างปรับสภาพมีโครงสร้างด้านหน้าและเครื่องยนต์เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้เนี่ย คันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ ขนาด 1,800 ซีซีนะคะ ก็ตัวเครื่องยนต์แห้งสนิทเลยนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มจากเครื่องยนต์เลย ไม่ได้มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใดนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้เลยนะคะ ตรงกับสำเนาเล่มทุกตัวอักษรเลยนะคะน็อตฝากระโปรงสีขาวสีเดิม ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับน็อตแก้มต่างๆ โครงสร้างเดิมๆทั้งหมดนะคะน็อตแก้มด้านซ้ายสีเดิมนะคะ เม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์ มาจนถึงในส่วนของตัวคานด้านซ้ายนะคะ นี่ให้ดูกันชัดๆเลยคานซ้ายเดิมๆเลยนะคะ เม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบน็อตที่เชื่อมต่อระหว่างคานด้านซ้ายและคานด้านหน้านะคะสำหรับคานด้านหน้านะคะ เดิมๆตรงๆแบบนี้เลย และตรงนี้ก็จะเป็นน็อตที่เชื่อมต่อระหว่างคานด้านหน้าและคานด้านขวานะคะ อันนี้จะเป็นสำหรับคานด้านขวาก็เดิมๆเช่นเดียวกันนะคะ ตัวอักษรต่างๆที่มาจากโรงงานอันนี้อยู่ครบทั้งหมดเลยนะคะ เม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คฝั่งด้านขวาน็อตแก้มด้านขวา และน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวาก็สีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับ ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานจะมีในส่วนของสัญลักษณ์โตโยต้าแบบนี้เพื่อบ่งบอกว่าของแท้ที่มาจากโรงงาน แผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่กับฝากระโปรงนะคะน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบเนาะสติกเกอร์มอกนะคะสติกเกอร์ที่มาจากโรงงาน และสติกเกอร์สี 3 จุดก็อยู่ครบเช่นเดียวกัน อันนี้ทางเพชรยนต์ของเรานะคะการันตีเรื่องโครงสร้างเลยนะ ว่าจะต้องไม่มีการชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ Toyota Corolla Altis 1.8V Navigator ปี 2018 ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าตั้งขายอยู่ที่ 579,000 บาท เลขไมล์เพียงแค่ 80,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อนุ่นได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 084-004-2099 นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ